สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก 0.17% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.21% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 0.12% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคารขณะที่ S&P 500 และก็ NASDAQ ต่างก็ปิดตัวในแดนลบหลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าเฟดนั้นอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดเอาไว้ นายพาเวลนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานเสวนาซึ่งจัดขึ้นที่กรุงวอชิงตันเมื่อวานนี้ว่าข้อมูลเมื่อไม่นานนี้บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจและตลาดแรงงานของสหรัฐยังคงขยายตัวอย่างแข็งแกร่งส่วนตัวเลขเงินเฟ้อนั้นแม้ว่าจะชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เฟดนั้นมีความมั่นใจว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวลงสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% ด้วยเหตุนี้เองเฟดจึงจำเป็นต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่เราเคยคาดการณ์กันไว้ในเบื้องต้นครับ หลังจากที่เฟดพูดจบแล้วนะครับนักทุนสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดก็คือยิวพันธบัตรอายุ10 ปีเนี่ยมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับทุกท่านครับรวมไปถึงดัชนี Dollar Index ด้วยก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าชอบใจพอใจกับการคอมเมนต์ของท่านประธานครับถามว่าทำไมถึงพอใจแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเฟดอาจจะไม่ได้รีบลดอัตราดอกเบี้ยมากมายนั่นเอง ทางด้านของนักวิเคราะห์จากบริษัท Sierra Mutual Funds นะครับคุณเจมส์อูบินในรัฐแคลิฟอร์เนียได้กล่าวว่านักทุนก็พยายามที่จะหาความสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งขณะนี้อยู่ในทิศทางที่ดีและในขณะเดียวกันก็ประเมินภาพรวมของเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยซึ่งท้ายที่สุดแล้วปัจจัยหลายๆอย่างนี้ครับนักทุนครับก็ได้ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายในตลาดครับทุกท่านนี่เป็นสถานการณ์ในคืนที่ผ่านมานะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับทุกท่านว่าเป็นอะไรอย่างไรกันบ้างราคาน้ำมันดิบนะครับสำหรับในคืนที่ผ่านมานั้นปิดลบไป5เซนต์กังวลเฟดตรึงดอกเบี้ยกระทบกับ demand ในช่วงแรกถ้านักทุนจำได้นะราคาน้ำมันดิบ WTI เดี๋ยวมีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนครับนักทุนขึ้นไปยืนเหนือระดับประมาณ 86 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังจากที่พลโทเฮอร์ซีฮาเลวีเสนาธิการกองกำลังป้องกันตนเองของประเทศอิสราเอลได้ส่งสัญญาณว่าอิสราเอลนั้นจะทำการตอบโต้อิหร่านหลังจากที่อิหร่านใช้โดรนและก็ขีปนาวุธหลายร้อยตัวโจมตีอิสราเอลเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาครับขณะที่อิหร่านก็ประกาศเหมือนกันนะครับว่าจะไม่ยอมอยู่เฉยหรอกนะหากว่าอิสราเอลนั้นโจมตีเรากลับโดยอิหร่านนั้นจะตอบโต้ด้วยยุทธวิธีที่รวดเร็วกว่าและก็รุนแรงมากกว่าครับแต่หลังจากนั้นก็มาเจอการแถลงนะครับอย่าเรียกว่าการแถลงเรียกว่าการกล่าวสุนทรพจน์ของท่านประธานเฟดครับนักทุนก็เลยเป็นลบกับราคาน้ำมันแบบนี้แหละครับ แสดงว่าวันนี้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยเราควรจะเทรดกันอย่างไรดี ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมยังให้น้ำหนักการเป็นหน้าบายอยู่นะสำหรับราคาน้ำมันดิบ แต่ติดนิดเดียวตรงที่ว่า สถานการณ์ล่าสุดเลยในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ใช่ว่าข่าวสงครามจบแล้วนะครับ สงครามเนี่ยยังไม่จบนะ แต่ตลาดเนี่ยก็รอแล้วรอเล่านะครับนักลงทุนว่าตกลงแล้วอิสราเอลจะเอายังไงกันแน่ ผมเข้ามาดูข่าวใน Forex Live ล่าสุดนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าพบเจอว่ายังไม่อะไรเลยนะ คือมีแต่แนวโน้มว่าจะตอบโต้กับทางอิหร่าน แต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนว่าจะตอบโต้อะไรอย่างไร บางสื่อบางสำนักก็ลงว่าจะมีการตอบโต้อิหร่านจากภายในคำว่าภายในก็ยังไม่ได้ขยายความว่าจะตอบโต้แบบไหนนะครับ ด้วยระบบหรือว่าเป็นการโจมตีโดยใช้ไซเบอร์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือตอนนี้ตลาดเนี่ยยังคงอยู่ในลักษณะทิศทาง wait and see อยู่ครับ ยังคงเฝ้าและรอคอยความคืบหน้าว่าตกลงแล้วจะอย่างไรกันดีครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกสาเหตุนะครับนักลงทุนครับที่ทำให้ราคาทองคำของเราในคืนที่ผ่านมาเนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปประมาณ 24 เหรียญเลยนะครับ คือพุ่งขึ้นมาจากระดับ 2,364 ถึง 2,385 ในโซนนี้เลยครับทุกท่านที่ดีขึ้นมา ถามว่าเอ๊ะคุณครับแล้วทองดีขึ้นไปเนี่ยมันเป็นอะไรฮะขานรับกับอะไรขานรับกับข่าวตัวสงครามเนี่ยแหละครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้ยิงกันเลยครับ ยังไม่ได้ยิง อยู่ในโหมดของการเฝ้าระวังครับนักทุนครับ จริงๆแล้ว การที่ประธานเฟดพูดออกมาในคืนที่ผ่านมา ควรจะเป็นลบกับราคาทองคำด้วยนะครับ ซึ่งมันควรจะทำให้พี่ๆขาเซลล์เนี่ยได้กำไรกันบ้างแล้ว แต่ท้ายที่สุดราคาทองคำก็กลับขยับปรับตัวขึ้นไปครับ เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าทางด้านเทคนิคเนี่ยฝั่งขาบายเขายังไม่ยอมนะครับ ยังไม่ยอมศิโรราบต่อการคอมเมนต์ของประธานเฟด ตอนนี้ผมเองก็ค่อนข้างที่จะ สนใจนะนักลงทุนครับ ตรงที่ว่าการคอมเมนต์ของ คณะกรรมการเฟดหลายคนรวมไปถึงนายเจอโรมพาวเวลซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ายังไม่มีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ดีไม่ดีปีนี้อาจจะเหลือแค่ครั้งเดียว หรือแย่สุดๆก็คือไม่ลดดอกเบี้ยเลยในปีนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นลบกับราคาทองคำได้นะครับนักลงทุนครับ จากก่อนหน้านี้ที่ทองคำขึ้นมาเนี่ยต่อให้เฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้แนวโน้มที่ชัดเจนว่าเฟดจะลดปีนี้เนี่ยกี่ครั้งนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มชัดแล้วครับ ดังนั้นตรงนี้ผมยังคงต้องยืนยันคำเดิมเหมือนกับเมื่อวานนี้เลยว่า ขา buy เราเทรดหน้า buy เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ การรอย่อ buy ก็ถือว่าถูกต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่ขา buy จะต้องเฝ้าระวังก็คือการที่กราฟเนี่ยจะมีโอกาสทุบนักทุนได้ตลอดเวลานะฮะ โดยที่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นตรงนี้เข้ามา แต่ทองคุณไม่เห็นหรือไงครับ เมื่อคืนนี้ประธานเฟดพูดก็ยังเอาทองคำไม่ลงเลย เพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องของความไม่แน่นอนสงครามเนี่ยหนุนอยู่ครับ ถ้าตลาดเริ่มแน่ใจเมื่อไหร่แล้วว่าสงครามไม่บานปลายเนี่ย การทุบแบบนี้อีกเซตหนึ่งนะซึ่งนักลงทุนเห็นนะครับว่าในช่วงของวันศุกร์ที่ 12 เดือนเมษาเนี่ยการทุบลงมาเซตนี้นี่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเยอะแยะเลยนะครับเป็นการเทขายทำกำไร ที่ผมกำลังจะแจ้งเตือนก็คือว่ามันมีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าจะทุบประมาณสัก 6,000 จุดถึง 10,000 จุดเกิดขึ้นอีกโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีข่าวสำคัญอะไรก็ได้ พี่ๆขา buy ตามกันทันนะ ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันแล้วแล้วก็รบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ